ถามหน่อยค่ะ คุณย่าค่ะ เป็นโรคไตระยะสาม กินกาแฟดำวันละหนึ่งช้อนชาได้ไหมคะ คุณหมอกาแฟดำคือไม่หมายถึงไม่ใส่นมใช่ไหมคะ
ไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาลเลยนะ
อ่ะ ค่ะ
ได้ได้อยู่แล้วหนึ่งช้อนหนึ่งหนึ่งกาแฟดำหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งแก้วนะหนึ่งช้อนชาของกาแฟ instant เนี่ยใช้ได้อยู่แล้วแต่สำคัญคือ
ค่ะ
ให้ผู้ที่เข้ามาดูรายการใหม่แล้วยังไม่รู้ว่า ไอ้ไต มันมี ไตวายมันมีกี่ระดับ
ห้ามา
ห้าระดับเออเก่งแล้วนี่ทำงาน
เออ เออ
ทำรายการนี้จนเป็นแล้วเนี่ยคุณหมอเมโลดี้ <laughs> คือห้าระดับนะระดับแรกคือ ปกติ
ค่ะ
เออกรองได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
ค่ะ ปกติ
อ่าระดับสองคือกรองได้ หกสิบถึงเก้าสิบ
ค่ะ
อันนี้ก็ยังอยู่ในระดับ ปกติ
ค่ะ
แล้วแต่วัยนะอย่างอย่างผมเนี่ยอายุเจ็ดสิบเนี่ยถ้าผม ยังกรองได้ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบนี่ผมพอใจ
ค่ะ โอเค
เพราะเซลล์มันก็ตายไปตามอายุขัยนะ
ไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ
ระดับสามอันนี้เป็นสาม หนึ่ง สาม เอ สาม บี นะคือตั้งแต่สามสิบถึงหกสิบ
ค่ะ อ่ะ
อ่าแบบ สาม เอ สาม บี
สาม เอ กับ สาม บี แยกย่อยไปอีกอ่ะ
ก็ยังไม่ต้องล้างไตอะไรแต่ว่ามันก็ไม่ดีอ่ะ
ค่ะ
ก็ เอาระดับสี่
ระดับสี่
คือสิบห้าถึงสามสิบ
อ่า ค่ะ
ระดับห้าคือต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ฟอกไตแล้ว
เปล่าคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ต้องไปฟอก ที่เราล้างไตเนี่ยหรือฟอกเลือด เนี่ยเขาไม่ได้ฟอกไตฟอกเลือดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาเลยเรียกฟอกไตแล้วกันเอาชาวบ้านเรียกอย่างนั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเราต้องต้องล้างเอาสารพิษ ที่เกิดขึ้นจาก ร่างกายเราทุกวัน
ค่ะ
สารที่เกิดจากการที่เซลล์ตาย
ค่ะ
การกินโปรตีนเกิน
ค่ะ
มันออกมาเป็นสารสะสมในร่างกายเรียกว่าครีเอตินิน
ค่ะ
สารพิษเนี่ยนะถ้ามีมากๆมันก็จะทำให้ร่างกายทรุดโทรมแล้วเป็นกรด แล้วก็ถึงกับอาจจะถึงกับชีวิตได้ถ้ามันสะสมนะเขาเรียกครีเอตินินเนี่ยถ้าครีเอตินินเนี่ยยังอยู่ในระดับที่พอรับได้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คืออยู่ระดับสอง สาม
อืม
บางคนถึงสี่แต่ว่า มันก็ยัง กรองไม่ได้ปกติ
อืม
เขาก็ยังไม่ล้างนะ
ค่ะ
แล้วมันก็คือดูระดับครีเอตินินมันไม่ใช่พวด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 ไปถึงเจ็ดแปดในวันสองวันสามวันเนี่ยอันนี้เราต้องไปล้างแล้ว
อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้ามันเนี่ยอย่างผมเนี่ยครีเอตินิน ปกติคนหนุ่มสาวอย่างเธออย่างน้องเมโลดี้เนี่ย
ค่ะ
ครีเอตินินต้อง หนึ่งจุดหนึ่ง
หนึ่งจุดหนึ่งอ่า
อ่า
ถ้าเกินไม่ดีละ
ถ้าถ้าเกินไปก็แสดงว่าคั่งละ
ค่ะ
แต่คนคนแก่อย่างคนมีอายุสูงวัยอย่างผมเนี่ยถ้าไม่เกิน
ค่ะ
หนึ่งจุดห้า ผมยังโอเคอยู่
ค่ะ
เพราะว่ามันล้างออกไม่ได้หมดนะนะ
อืม
แต่ตอนนี้ผมเนี่ย พยายามดูแลตัวเองจนฟื้นไตได้ไม่น่าเชื่อนะฟื้นได้นะ
อ่า ไตฟื้นได้
ผม ฟื้นได้เมื่อก่อนนี้ผมกรองได้
อืม
หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครีเอตินิน
ค่ะ
หนึ่ง จุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง
ค่ะ
แล้วผมก็พยายามลดเค็มกินจืดออกกำลังกายดื่มน้ำเยอะๆลดไขมันในเลือดลง
อืม อืม
โดยการกินไข่ต้ม โอ้ปรากฏว่าพอไขมันในเลือดลดลงจนเป็นปกติ
ค่ะ
ค่ากรองไตดีขึ้นจากหกสิบแปดเป็นเจ็ดสิบหก
ค่ะ
ดีขึ้นนะ
ค่ะ
ยากนะฟื้นยากนะแล้ว
อืมมันเปลี่ยนแปลงได้อา
แล้วครีเอตินินมันก็ ต่ำจากร้อยหนึ่งจุดสองเนี่ยลงมาเหลือที่
ค่ะ
ศูนย์จุดเก้าเก้า
อา
หรือประมาณหนึ่งละเออนี่เป็นอะไรที่แบบมหัศจรรย์
อา มันเปลี่ยนแปลงได้เออ
แล้วมันก็อยู่ตรงหนึ่งบวกลบนิดๆหน่อยๆผมผมพอใจมากตอนตอนนี้ผมดีใจมากเลยร่างกายผม
ค่ะ
ไตก็ดีขึ้นไม่น่าเชื่อไม่ค่อยมีนะฟื้นขนาดเนี้ยเขาเรียกชะลอไตวายดีกว่า
อืม โอ้ สุดยอด
อ่า ชะลอได้ด้วยการปฏิบัติอย่างที่ผมว่าก็คือหนึ่งอย่ากินเค็ม
ค่ะ ค่ะ
สองควบคุมน้ำตาล ในเลือดถ้าเป็นนะไขเบาหวาน
อา
ไขมันสูงต้องควบคุมให้ได้นะ
ค่ะ อา เอาให้อยู่อา
แล้วก็ แล้วก็เรื่องของเรื่องความอ้วนต้องเอาลงมานะ
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นแล้วออกกำลังกายดื่มน้ำเยอะๆทำจิตใจให้ร่าเริงเบิกบานนะเดี๋ยวมันฟื้นได้ไม่น่าเชื่อนะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะที่ไตเริ่มเสื่อมลงเรื่อยๆเป็นกันทุกคนนะครับ
อืม ค่ะ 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 อา เป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ว่ามันฟื้นได้ไง ถ้าเรามีวินัยเออดีจังเลย
ฟื้นได้ เออใช่ครับ
ค่ะ